เบาแต่ว่าเวลาตกเอื้อนห้าครั้งเปี้ยหลด ว้ามาธรรมดา ฝึกว่าเรามีสติ เออ เป็นคนมีสติจะได้เกิดสตังค์จะได้มีสตังค์ ถ้าไม่มีสติมันจะขาดสตังค์ สติมาปัญญาเกิดสติเตือนจะเกิดปัญหาสติมาหมาไม่กัดสติถูกตัดจะกัดกลับ เออหมากับหมาใครบาปคนนั้นน่ะกัด กัดด้วย <laughs> เอา โอ้ อยากได้ของดีไหม เออหลวงพ่อจะให้คาถาของดี โอ้ ถ้ายังไม่เงียบอยู่แสดงว่าของดีไม่เกิด มันต้อง หลับตาลง บ่แม่นสองตัวสามตัวเลย อันออกไปรอบบ้านเนี่ย โอ้ จิตของเราต้องสงบมันถึงจะรับของดีได้ ไม่ต้องทิ้งตาหน่อยเบิ่งหลวงพระอาจารย์ หลับตาลง โอ้ โอ้ ตื่นบ่ นี่คือคาถาของดีที่เรียกว่าแก้ง่วงตื่นบ่ บ่ตื่นกับที่ว่ากันไหนคุณครูบางทีนั่งฟังด้วยเนี่ยโทรศัพท์หลุดมือก็มี ตก โรงเรียนหนึ่งวะทางสระแก้ว นี่คือคาถา แก้ง่วงโอมอิมะเลกึกเกยมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกย โอมอิมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกยว่าพร้อมกันโอมอิมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกย โอมอิมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกยละมะเลกึกเกย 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 ดีดีดี เพื่อนเอ้ยเรามาดูของดี
เพื่อนเอ๋ยเรามาดูของดี
ก็เชิญทางนี้รีบมาไวๆ ของดีไม่ใช่ของเด่น ไม่ใช่ของเล่นและไม่เป็นของใคร ของดีและไม่มีให้ซื้อ ของเรื่องลือซื้อได้ซื้อดี ของดีไม่มีไว้ขาย แต่ของมันง่ายขายได้ขายดี ของดีไม่มีให้อวด แต่ของตัวลวดชอบอวดดีดี ของดีไม่มีใครสน แต่ของสัปดนสนได้สนดี ของดีแล้วไม่มีใครมอง แต่ของทองทองชอบมองกันดี ของดีไม่มีให้เปล่า แต่ของมันเน่าให้เปล่าทันที ให้ของดีไม่มีคน ไว้แจก ของดีไม่มีไว้แจก แต่ของบ่แดกแจกได้แจกดี ของดีไม่มีไว้โชว์ แต่ของโตๆชอบโชว์ดีดี ดีดีดี ใครมีไว้ก็จะได้สุขใจ เออ เอาพอสั้นๆแค่นี้แหละ ยาวไปเรา